ไปไหนดีล่ะ
เดินเล่นกัน
นะฮะ สวัสดีครับอยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะฮะเดินทางมาถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ Take a Walk นะฮะช่วงที่ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะฮะ สวัสดีครับพี่ครับ ที่นี่ที่ไหนครับ ใหญ่โตโอโถงมากทีเดียวนะฮะมีศิลปินกลุ่มหนึ่งครับรอที่จะไปเดินเล่นกับเราในช่วงนี้นะฮะ ผมอยู่กับคนนี้ครับ
สวัสดีครับนาทีครับมือกีตาร์วง Getsunova ครับ
เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร
สวัสดีครับนาที
สวัสดีครับอันนี้อยู่ในห้องซ้อมของพวกเรานะครับ Getsunova ครับก็นี่ก็จะเป็นชุดคอนเซปต์ เพลงคำถามซึ่งไร้คำตอบซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับ
นาทีอยู่บ้านก็ใส่ผ้าพันปากอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ไปกินข้าวทำทุกอย่างที่บ้านผมก็จะใส่อย่างเงี้ยครับ
แล้วคนที่บ้านไม่มีตกใจครับ
ก็ชินแล้วครับเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยครับ
ล้อเล่นครับจริงๆเราอยู่บ้านไม่ได้ใส่หรอก นี่โน้ตครับ
เพิ่งทำงานกันเสร็จครับผมก็เลยมาถือโอกาสซ้อมกัน
ใช่ครับมีไปด้วยครับ
สวัสดีครับกำลังจะซ้อมกันครับ
เนมกำลังตามมาครับเป็นโปรดิวเซอร์คนหนึ่งของวงพวกเราครับพี่สุมือเบสวงคลาสครับกับมือกีตาร์วงเชดครับ
สวัสดีครับน้องนาทีก็เป็นน้องที่น่ารักครับ
ทำไมยิ้มอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าเห็นนาทีแล้วก็นึกถึงตัวเองสมัยก่อนแบบหมายถึงตอนสมัย Clash แรกๆอะไรเงี้ยครับ
เหมือนแบบเป็นคนไม่สื่อสารอะไรเล่นๆไปเรื่อยๆครับ
มี character มีสไตล์เป็นของตัวเองเนี่ยครับเท่ดีครับก็คือบอกตรงๆว่าก็ภูมิใจครับ
เป็นไงครับฟังแล้วน้ำตาไหลไหมครับ
ลา
ครับอยู่ข้างใต้นะครับ
ตรงนู้นใครครับ
มีพี่พลอยู่ครับ
ไงกินอะไรยัง
พี่พลครับโปรดิวเซอร์ของวงครับแล้วก็
โอ้พูดยากนะพูดแล้วไม่อึดอัดแค่นั้นที
เป็นคุณครูกีตาร์ด้วยครับให้แบบซ้อมแบบฝึกหัดหลายแบบนะครับ
แล้วซ้อมไหม
ซ้อมครับ
<laughs> มีอันนึงที่เขาพูดที่ผมคิดตอนเราไปเข้าค่ายนะบอกพี่วงผมมีคนที่อยู่ frontman ที่เขาทำหน้าที่ของเขาดีแล้วผมขอเป็นคนหนึ่งที่นิ่งๆแล้วและเล่นนิ่งๆได้ไหม นี่คือหน้าที่เขา
พี่พลก็จะส่งมาเตือนตลอดนะครับล่าสุดเมื่อเดือนก่อนเพิ่งเล่น7-4ครับพี่พลก็ส่ง message มาก่อนขึ้นเวทีเลยครับอย่าลืมนะว่าเราเป็นอะไรของวงเราเป็นตัวสำคัญที่ต้องคุม rhythm ของวง ก็ โทรศัพท์หล่นจาก
<laughs> ยิ่งเสีย
เก่งก็ใหญ่เลย จริงๆแล้วผมมีอีก2อย่างที่3อย่างที่ทำก็คือเป็น management trainee เหมือนกับเป็นเด็กฝึกงานของที่โอสถสภาทำวงเป็น รองผู้จัดการทีมบอลของโอสถช่วยโอสถดูเรื่องบอลเรื่องซื้อตัวผู้เล่นมาจากต่างชาติแล้วก็ผมก็เป็นครูสอนอยู่ที่ม.กรุงเทพด้วยก็ต้องหาเวลาแบ่งครับวันหนึ่งพอผมเริ่มโตแล้วเหมือนกับผมเริ่มเห็นว่าถ้าขยันน่ะผสมกับผมเป็นคนที่ ต้องมีตารางทุกอย่างจดทุกอย่างจดว่าวันนี้มีสอบวันนี้ อาทิตย์หน้ามีการบ้านต้องส่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วผมจะเขียนข้างๆพอทำเสร็จว่าได้เกรดอะไรผมเลยชินกับการที่มีเป้าหมายอะทำให้ทุกอย่างมันลงตัวได้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จริงๆแล้วเนมเขาเป็นคนที่ชอบฟุตบอลเหมือนผมนะแต่ว่านานๆทีจะไปเตะด้วยกันอาทิตย์ไหนที่ผมเบื่อกับการวิ่งบางวันวันไหนผมก็จะเลือกที่จะมาเตะบอลคนเดียวซ้อม
วิ่งรอบหลายๆรอบแล้วก็ยิงวิ่งแล้วก็ยิงวิ่งแล้วก็ยิงอะไรอย่างเงี้ย
ฟุตบอลกับดนตรีครับผมชอบฟุตบอล
จริงเหรอเนี่ย
อย่างหนึ่งที่ต้องมีทั้งคู่อ่ะคือต้องซ้อมก็ต้องมีฝีมือนิดนึงผมว่าในที่สุดแล้วอ่ะทุกอย่างมันก็ยากหมดแหละมันแล้วแต่คนถนัดมันแล้วแต่คนชอบครับ นี่คือชุดซ้อมกับชุดวิ่งครับสำหรับผมก็ นับว่าเป็นก้าวหนึ่งแล้วกันใช้คำว่าสำเร็จหรือเปล่าผมว่ายังไม่สำเร็จหรอกถ้าเพื่อจะสำเร็จจริงผมคิดว่าเราควรจะต้องมีเป็น อัลบั้มเต็มก่อนแล้วก็ไปวัดกันตรงนั้นว่าเราประสบความสำเร็จหรือยัง สำหรับผม Getsunova ก็เหมือนกับ ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง เราต้องอยู่ด้วยกันเยอะเราแบบว่าไปทัวร์ต่างจังหวัดด้วยกันเราต้องซ้อมด้วยกันกินข้าวด้วยกันไม่รู้กี่มื้อแล้วแบบ แล้วมันผูกพันอ่ะมันคือเป็นครอบครัวที่สอง
จะบอกว่าตอบเหมือนนดเลย
เอาล่ะ
นดก็ตอบอย่างนี้
<laughs>
วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาเดินเล่นงงๆด้วยกันฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ร้อนครับ ตื่นเต้นรู้สึกไม่น่าจะเข้ารายการไหนที่ต้องพูดเยอะขนาดนี้มาก่อน
ขอให้นาทีและวง Getsunova โชคดีมีชัยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อีกรอบนึงครับบ๊ายบายหล่อๆ
บ๊ายบาย